ก็สิ่งที่ประทับใจนะครับหนึ่งเลยก็คือสถานที่นะครับแห่งนี้เข้ามาก็รู้สึกว่าขลังครับ ชอบนะครับแล้วก็ประทับใจที่สองครับประทับใจในตัวอาจารย์กับอาจารย์พ่ออาจารย์แม่แล้วก็พี่พราหมณ์ทุกท่านนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับท่านมีรอยยิ้มตลอดเวลาเลยนะครับคนอิ่มสุขนะครับประทับใจที่สามก็คือพี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาต่างที่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ต่างเพศต่างวัย แต่สามารถทำกิจกรรมเดียวกันได้ประทับใจมากเลยครับ ประทับใจที่4ครับก็คือในฐานะที่ผมเป็นถ้าข้างนอกนะข้างนอกก็คือมีหัวโขนก็คือเป็นหัวหน้าลูกน้องทุกคนประทับใจครับที่เห็นทุกคนตั้งใจที่จะ ศึกษาธรรมะเพื่อนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันครับผมได้อะไรบ้างหนึ่งเลยครับคือความรู้ที่เอามาเพิ่มเติมในสิ่งที่เรามีอยู่ก็ดีหรือความรู้ที่เราไม่เคยได้เลยก็ดีเกี่ยวกับธรรมะ ได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วก่อนจะเกิดมาเป็นคนเนี่ยเราได้มาเป็นอะไรมาก่อนถูกไหมและเราสามารถเลือกได้ว่าตายแล้วปั๊บเราอยากจะไป ที่ไหนจริงๆมันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ก็รู้สึกนะครับว่ามันสำคัญมากจริงๆได้ต่อไปก็คือได้รู้ว่าตัวเองขาดตกบกพร่องตรงไหน ที่จะต้องเพิ่มเติมนะครับให้เป็นคนหนึ่งที่สามารถพร้อมเมื่อถึงวันนั้นเมื่อถึงเส้นที่ ท่านอาจจะเป่านกหวีดปล่อยสตาร์ทผมก็ได้ว่าให้เริ่มเผยแผ่ธรรมได้แล้วจากที่ตั้งใจมาตลอดนะครับให้พร้อมก็คือรู้ว่าต้องไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมครับแล้วสิ่งที่จะกลับไปทำทันทีเลยก็คือศึกษาความรู้เพิ่มเติมเพราะอย่างที่ผมบอกเมื่อวานมีบางอย่างที่ผมพยักหน้าใส่พ่อนะเข้าใจครับเข้าใจความหมายแต่ไม่เข้าใจที่มายกตัวอย่างนิวรณ์5คืออะไร อะไรอีกครับคำพูดอะไรที่เป็นศัพท์เกี่ยวกับธรรมะเนี่ยผมต้องไปศึกษาหมดเลยเพราะรอบหน้าผมกับพ่อต้องฟังกันรู้เรื่อง ผมจะเปลี่ยนเป็นถามพ่อบ้างพ่อเข้าใจคำถามผมใช่ไหมครับเพราะปกติพ่อถามอย่างเดียวเลยลูกเข้าใจใช่ไหม ลูกเข้าใจใช่ไหมแล้วผมรู้สึกว่าเราเข้าใจนะแต่อยากเข้าใจมากกว่านี้อันนี้ไม่ได้กวนนะครับ เรื่องของเรื่องทุกคนก็เป็นเหมือนกันถูกไหมอยากจะลึกซึ้งกว่านี้ครับอยากลึกซึ้งกว่านี้แล้วก็นั่นแหละครับความรู้อย่างเดียวเลยที่อยากไปเพิ่มเติมแล้วก็รู้สึก happy ครับ happy กับค่ายนี้แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ